คุณค่ะ อันนี้ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นี่คือยังไง
อันนี้คือตัวนี้ อันนี้ที่กินที่บอกว่าดูมีชื่อเสียงขึ้นมากับเขาบ้างคือตัวนี้แต่นี้เป็นใหม่ล่าสุด
อ๋อ
ส่วนอันนี้เนี่ย เป็นแบบใส
เฮ
เราสามารถ
้ยพลาสติก
<laughs>
เสียเวลาไหมเนี่ย5 บาท10 บาท
เฮ้ย อันนี้เป็นอย่างนี้
อ่า
อันนี้ โอ้โห แล้วมือมันแวบเลยเนี่ย
เออ ไหน
เช็ด
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
เอาทิชชู่เปียกไปเถอะมาโอเค
อ๋อขอบคุณค่ะ ไม่เห็นทิชชู่เปียกไงเลยเช็ดน้ำไปก่อน
ไหนอันนี้ทำยังไง
อันนี้มันเป็นตัวที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะบล็อกก่อนกินอาหารอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฆษณากระจิงมาเนี่ยโอเค
บล็อกไง เป็นบล็อกกล่องเป็นบล็อกกล่อง
เอาบล็อกไม่พี่เลยบล็อกไปด้วยโอเค
<laughs>
อันนี้หน้าที่ของมันทำอะไร
อันนี้หน้าที่มันก็คือเหมือนมันจะมีตัวที่ช่วยลดพวกการดูดซึมแป้งแล้ว
นี่ทำไมเปิดมาแล้วทำไมไม่ครบโอ้โหหลอกลวงอ่ะเนี่ยเปิดมาแล้วของไม่ครบเนี่ย
อันนี้เป็นกล่องที่ที่ฉันทานอยู่แล้วค่ะคุณ
อ๋อ
นี่เอาออกมาจริงๆมันมี10ซองกล่องนึง
นึกว่าเออจกตาไงแล้วมีแบบไม่ตรงปก
ใช่ ตรงปกตรงปก
ทำนี่ วิธีการคืออะไรกิน
กินอย่างนี้ มันเป็นรสสตรอเบอรี่จริงๆ เมื่อกี้ไม่ได้กวนตีน
อ๋อ
อันนี้มันเป็นรสสตรอเบอรี่ หอมไหม กินกรอบเข้าไป
ไอ้เหี้ย ไอ้แม่งชิบหายกันไปข้าง
ไม่เอามาเลย พี่ไก่พี่ใส่อะไรมาปะเนี่ย
เฮ้ย ทำไม อ๋อมึงโทษไก่เลยเหรอโทษร้านเลยเหรอโอ้หัวไว
ต้องรอด ต้องรอด
หัวไว
กินเข้าไปอย่างนี้ง่ายๆ
ช่วยอะไร
ไปดูสารสกัดหลังกล่องด้วยค่ะ เพราะพูดเกินจริง
อ่า
คือมันจะมีตัวที่ช่วยอย่าง L-Carnitine อย่างเงี้ย
อ่า
มันช่วยเผาผลาญไขมันอยู่แล้ว
โอเค นี่เขามีคำเตือน
เขามีคำเตือน
ไม่ได้ช่วยผู้รับประทานลดความกวนตีนลงแต่อย่างใดและอาจจะเจ็บกระจอกในกองถ่ายตัวเองแล้วก็เดินขากระเพกสร้างความเดือดร้อนเนี่ยเขาเขียน
เฮ้ย
ตรงนี้
เอ้ย มาทำไมวะ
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 อ๋อเออเฮ้ยจังหวะนี้ดีนะ
จังหวะนี้ดีนะ
เวลาโดนอำหนักๆแล้วมาทำไมวะ
แล้วจังหวะเหมือนจะพิงแล้วหมอนมันตกก็เลย
อ่ะมันตกลงคืออันนี้มันสรรพคุณ
อ่ะ สรรพคุณมันก็คือ มันจะมีตัวที่ช่วยเขาเรียกว่าเหมือนลดการดูดซึมพวกแป้งน้ำตาลไขมัน
อ่า
ซึ่งมันจะมีสารสกัดอยู่เป็น10ชนิด และยังไม่หมดยังไม่หมด
อ๋อก็คือแสดงว่านี่เรากินก่อนอาหารก็ดี
จริงๆมันต้องกินก่อนอาหารค่ะ
โอเค
แต่วันนี้ยังไม่ได้กินเฮียก็เลยกิน